สวัสดีค่ะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro กลับมาพบกับก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องใบปลอดหนี้กันค่ะ ในการจำนองขายฝากหรือการขายคอนโดมิเนียมหรือห้องชุดนะคะ เอกสารอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญและจำเป็นจะต้องมี นั่นก็คือใบปลอดหนี้ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเจ้าเอกสารตัวนี้นะคะ ว่าทำไมถึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างมากๆเลย ใบปลอดหนี้คือเอกสารที่นิติบุคคลอาคารชุดเป็นผู้ออกให้ ว่าห้องชุดนี้ไม่มีการค้างชำระค่าส่วนกลาง ค่าสาธารณูปโภค ค่าไฟฟ้า ค่าประปาค่ะ ซึ่งการออกใบปลอดหนี้เป็นหน้าที่ของนิติบุคคลอาคารชุดที่จะต้องออกให้กับลูกบ้าน เมื่อมีการร้องขอใบปลอดหนี้โดยลูกบ้านนะคะ ผู้จัดการนิติบุคคลจะต้องลงนามเพื่อที่จะให้มีผลทางกฎหมายค่ะ โดยปกติใบปลอดหนี้หากไม่ระบุระยะเวลาจะมีระยะเวลาอยู่ที่ เจ็ด วัน นับจากวันที่ออกเอกสาร ซึ่งบางนิติบุคคลอาคารชุดจะมีการระบุที่ สิบห้า วันหรือ สามสิบ วันก็ได้ค่ะ ซึ่งบางนิติบุคคลอาคารชุดจะมีค่าดำเนินการในการออกใบปลอดหนี้ให้ จะมีอัตราค่าบริการอยู่ประมาณ สองร้อย บาทถึง ห้าร้อย บาทค่ะ ใบปลอดหนี้เป็นเอกสารที่จำเป็นที่จะต้องใช้ในการทำธุรกรรมเกี่ยวกับอาคารชุดหรือคอนโดมิเนียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ การขาย การให้ การรับมรดก ขายฝาก และก็จำนองค่ะ ในอดีตนะคะ เราจะไม่จำเป็นจะต้องใช้ใบปลอดหนี้ ทำให้ผู้ที่ซื้ออาคารชุดหรือคอนโดมิเนียมมา ซื้อมาในราคาถูก แต่กลับจะต้องมาชำระค่าส่วนกลาง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ แทนเจ้าของกรรมสิทธิ์คนเดิม บางครั้งโดนจ่ายหนี้ให้กับเจ้าของเดิมเป็นแสนๆ ดังนั้นกฎหมายจึงออกกฎหมายมาเพื่อที่จะปกป้องให้กับผู้ซื้อรายใหม่ โดยกำหนดให้การโอนกรรมสิทธิ์ทุกครั้งของคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุดจำเป็นจะต้องมีใบปลอดหนี้ค่ะ ด้วยพระราชบัญญัติอาคารชุดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติอาคารชุดฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสอง กำหนดไว้ว่า ในกรณีที่มีผู้ขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม โอนกรรมสิทธิ์ห้องชุด เจ้าหน้าที่ที่จะรับจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมได้นั้น เมื่อห้องชุดดังกล่าวปลอดจากหนี้อันเกิดจากค่าใช้จ่ายตามมาตรา สิบแปด โดยต้องมีหนังสือรับรองการปลอดหนี้คราวที่สุดจากนิติบุคคลอาคารชุดมาแสดงค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าใบปลอดหนี้สำคัญยังไงกันบ้าง เพื่อให้กฎหมายเป็นการคุ้มครองสำหรับผู้ที่มาซื้ออาคารชุดนะคะ ก็จะได้อุ่นใจสบายใจในการที่จะเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมหรืออาคารชุดค่ะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ก้อยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องอสังหา สามารถที่จะคอมเมนต์บอกก้อยมาได้นะคะ ตามคลิปข้างล่างนี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ